ถ้าเกิดเรามีกระดูกหักนะคะแล้วไม่ปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ ก็อาจจะทำให้กระดูกนั้นผิดรูปไป หรือถ้ากระดูกหักแล้วไปตัดของบริเวณของเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงอวัยวะนั้น ก็จะทำให้อวัยวะส่วนปลายนั้นขาดเลือดแล้วเราต้องสูญเสียอวัยวะนั้นไปค่ะ กระดูกหักนะคะ เกิดจากแรงกระแทกแรงๆ เช่นอุบัติเหตุ การตกจากที่สูง วิธีการสังเกตว่ากระดูกบริเวณนั้นหักหรือเปล่า ขึ้นอยู่กับการที่เราสังเกตอาการอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ดังต่อไปนี้ หนึ่งก็คือมีอาการปวดบวม หรือว่ามีกระดูกโผล่ออกมาจากผิวหนังบริเวณนั้น หรือว่าการได้ยินเสียงก๊อบแก๊บบริเวณที่เราสงสัยว่าจะกระดูกหักตรงนั้นก็ได้ค่ะ ขั้นตอนการปฐมพยาบาลคนไข้ที่มีกระดูกหักเริ่มจากการประเมินก่อน โดยการใช้หลักการประเมินแบบ สาม พี นะคะ P แรกเนี่ยก็คือ pain นะคะ
โอ้ เจ็บเจ็บมากเลยครับหมอโอ้ย
คนไข้เนี่ยมีการปวดที่รุนแรงมากผิดปกติหรือเปล่า อันที่สองก็คือ pallor นะคะ ก็คือการสังเกตอวัยวะบริเวณนั้น หรืออวัยวะส่วนปลายบริเวณนั้นว่ามีการซีดเย็นหรือเปล่านะคะ
โอ้
ปลายมือเย็นนะครับ
ครับ
อาจจะเกิดการขาดเลือดของอวัยวะบริเวณนั้น อันที่สามก็คือการ paresthesia หรือ paralysis นะคะ ก็คือมีการชาหรือมีการอ่อนแรงของบริเวณอวัยวะส่วนปลายนั้นนะคะ
เจ็บไหมครับ
ไม่ไม่ครับชา
อย่างนี้เจ็บไหม ชานะ
ใช่ครับ
ชาทุกนิ้วเลยนะ
ครับผม
อาจจะหมายถึงมีการกระดูกหักที่ทำให้เกิดการบาดเจ็บบริเวณเส้นเลือดหรือเส้นประสาทบริเวณนั้น ถ้าเกิดมี สาม พี แล้ว อันนั้นก็คือถือว่ามีความเร่งด่วนในการรักษามาก ทีมรถพยาบาลก็ต้องรีบที่จะเดินทางมาช่วยเหลือผู้ป่วยให้เร็วที่สุดค่ะ อวัยวะที่เราจะแนะนำให้การทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเนี่ยก็คือมีกระดูกท่อนเล็กๆ เช่นกระดูกบริเวณของนิ้วมือนิ้วเท้านะคะ หรือท่อนแขนส่วนบน ท่อนแขนส่วนล่างนะคะ แต่อวัยวะที่เราไม่แนะนำให้ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นถ้าเราไม่ได้ฝึกทางการช่วยเหลือทางการแพทย์มาก่อน ก็คือพวกกระดูกท่อนใหญ่ เช่น ท่อนขาส่วนบน กระดูกอุ้งเชิงกรานนะคะ หรือว่ากระดูกสันหลังนะคะ หรือกระดูกสะโพกเป็นต้นนะคะ ถ้ากระดูกหักบริเวณท่อนแขนส่วนบนแนะนำปฐมพยาบาล โดยการมองหาตัวของอุปกรณ์ดามนะคะ ง่ายๆ เช่นไม้กระดาษแข็งๆ หนาๆ ยาวๆ ก็ได้นะคะ เราจะดามเนี่ยตั้งแต่ของหัวไหล่ไปจนถึงปลายข้อมือเลยนะคะ เราพันอุปกรณ์ที่เราจะเอามาพยุงกับแขนข้างที่บาดเจ็บนั้น จากนั้นเอาทั้งท่อนแขนท่อนไม้เนี่ยมาแนบกับข้างลำตัว แล้วพันโดยที่ยึดตึงบริเวณของแขนข้างที่บาดเจ็บนั้นกับลำตัวนะคะ บริเวณที่พันคือบริเวณอกบริเวณสะโพกค่ะ เพื่อที่จะให้แขนท่อนบนบริเวณนั้นเนี่ยเคลื่อนไหวน้อยที่สุดนะคะ ลำดับต่อไปเราจะมาเรียนรู้การปฐมพยาบาลเบื้องต้นของท่อนแขนส่วนล่างกันนะคะทำง่ายๆโดยการที่ทำมือแบบท่าอุ้มลูกก็ได้ค่ะก็คือการงอแขนงอข้อศอก เก้าสิบ องศา จากนั้นเอาแขนที่บาดเจ็บนั้นมาแนบข้างลำตัว แล้วก็เอาฝ่ามือเนี่ยหันเข้าหาลำตัว จากนั้นเอาแขนข้างที่ไม่บาดเจ็บไปพยุงแขนข้างที่บาดเจ็บนั้น แล้วก็ไปโรงพยาบาลได้หรือว่ารอรถโรงพยาบาลมาหาได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดเรามีอุปกรณ์เบื้องต้น เช่น ผ้าคล้องแขนหรือผ้าที่สะอาด เราสามารถเอาผ้ามาพันเป็นรูปสามเหลี่ยม จากนั้นเอาส่วนของยอดผ้าหรือส่วนผ้าตรงกลางเนี่ยมาคล้องตรงท่อนแขนส่วนปลายที่บาดเจ็บนั้นทั้งแขน และเอายอดผ้าห่อหุ้มของบริเวณข้อศอกบริเวณนั้น จากนั้นเอาปลายผ้านะคะ ส่วนแหลมนั้นส่วนข้างในลอดลำคอนะคะ ส่วนด้านหลังไปคล้องมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วดึงไว้ จากนั้นเอาปลายของผ้าส่วนที่อยู่นอกลำตัวเนี่ยคล้องขึ้นมาพาดผ่านด้านหน้าของลำตัวค่ะ แล้วมาผูกเป็นปมไว้บริเวณเหนือไหปลาร้าอีกฝั่งหนึ่งของข้างที่บาดเจ็บค่ะ การที่เราดามกระดูกคนไข้นะคะ จะลดอาการปวดลงนะคะ แล้วก็ลดอาการบวม ลดอาการบาดเจ็บเพิ่มเติมหรือซ้ำเติมของอวัยวะบริเวณนั้นด้วยค่ะ อวัยวะของขาที่เราแนะนำให้ปฐมพยาบาลเนี่ยคือบริเวณของท่อนขาส่วนล่างนะคะ อย่างแรกคือเราต้องตัดแล้วก็วัดความยาวของของแข็งนั้นให้พอดีกับของท่อนขา ก็คือให้ยึดตึงโดยความยาวระหว่างส่วนหัวเข่ากับข้อเท้านะคะ จากนั้นเอาผ้ายืดนะคะ หรือว่าผ้าหนาๆที่มีความยาวเหมาะสม เอามาพันบริเวณใต้หัวเข่าประมาณนิ้วหนึ่งนะคะ กับบริเวณของเหนือข้อเท้าประมาณนิ้วหนึ่ง โดยที่ไม่ให้ผ้าที่พันนั้นมากดทับส่วนที่บาดเจ็บ หรือว่าส่วนที่เราสงสัยว่ามีกระดูกหักค่ะ การปฐมพยาบาลนิ้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนิ้วมือนิ้วเท้าหักนะคะ ใช้หลักการเดียวกันค่ะ ถ้าเราไม่สามารถหาอุปกรณ์ที่อยู่ใกล้เคียงได้นะคะ เราอาจจะใช้นิ้วข้างเคียงนะคะ มาดามบริเวณนิ้วที่หักได้ค่ะ เช่นถ้าเกิดมีข้อท่อนนิ้วหักหรือข้อนิ้วหักบริเวณของนิ้วกลางนะคะ เราอาจจะใช้นิ้วที่มาดามใกล้เคียงเพื่อเป็นการพยุงนิ้วที่หักนั้นนะคะ เช่นนิ้วนางหรือนิ้วชี้ได้นะคะ เป็นคู่กันนะคะ จากนั้นเราสามารถใช้ผ้านะคะ ชิ้นเล็กๆนะคะ หรือว่าเป็นเชือกรองเท้านะคะ มาพันบริเวณเหนือกับใต้ส่วนของท่อนที่บาดเจ็บนั้นค่ะ ข้อควรระวังนะคะ คือทุกครั้งที่เราดามเนี่ย เราต้องสังเกตอวัยวะส่วนปลายของบริเวณที่เราดามไว้เสมอ เช่น ปลายนิ้วมือ ปลายนิ้วเท้า ว่ามีอาการบวม ค้ำ ซีดลงไหม เพราะว่าการที่เราพันเนี่ยอาจจะมีการพันที่แน่นเกินไป ทำให้อวัยวะส่วนปลายนั้นขาดเลือดไปได้ค่ะ ก็ต้องรีบคลายผ้าส่วนที่พันมัน หรือว่าแผ่นรองไม้นั้นให้เร็วที่สุด ไม่งั้นคนไข้อาจจะเกิดอาการขาดเลือด แล้วก็สูญเสียอวัยวะส่วนปลายนั้นไปได้ค่ะ ถ้าคุณมีปัญหาสุขภาพ อย่าลืมมาพบหมอกันนะคะ